อาหารบำรุงสมองมีอะไรบ้าง หนึ่ง โอเมก้าสาม ค่ะ เนื่องจากว่าสมองต้องการพลังงานจากไขมันซึ่งเป็นไขมันดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ใช้พลังงานจากน้ำตาลกลูโคสอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้าสาม มี อี พี เอ และ ดี เอช เอ ช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมค่ะ ซึ่งพบมากในปลาทะเลน้ำลึก ปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาแมคเคอเรลค่ะ สอง แอล ที เอนีน เป็นกรดอะมิโนนะคะ ที่ช่วยในการทำงานของสมอง ทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่า มีส่วนสำคัญที่ทำให้สมองผลิตสารสื่อประสาทกาบา แล้วก็ทำให้อยู่ในคลื่นอัลฟา ซึ่งคลื่นอัลฟานี้นะคะ เป็นคลื่นที่ทำให้รู้สึกสงบและผ่อนคลาย ทำให้สมองเรียนรู้ความคิดความจำได้ดี ซึ่งคลื่นอัลฟานี้นะคะ จะพบในคนที่มีสมาธิดี คนที่มีความสุข แอล ที เอนีน พบมากในชาเขียว และพบมากที่สุดในมัทฉะค่ะ สาม ทริโอโบมิน ค่ะ เป็นสารอัลคาลอยด์ที่สามารถกระตุ้นให้ระบบประสาทสร้างสารสื่อประสาท โดปามีน เซโรโทนิน แล้วก็เอนโดรฟินค่ะ ทำให้สมองสดชื่น อารมณ์ดี มีความสุข พบมากในชาเยบามาเต้ ชา โกโก้ ช็อกโกแลตนะคะ สี่ คลอโรเจนิกแอซิด เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มสมรรถนะการรู้คิด รวมถึงความจำ สมาธิ การรับรู้ การคิด การแก้ปัญหาค่ะ การตัดสินใจ แล้วก็การวางแผนได้ดีขึ้น ซึ่งพบมากในชาเยบามาเต้ ชา กาแฟ ข้อ ห้า คนส่วนใหญ่จะไม่รู้นะคะ คือแคลเซียมและแมกนีเซียมค่ะ แคลเซียมช่วยในการสื่อสารของเซลล์ประสาท ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อประสาทที่ได้รับบาดเจ็บ แมกนีเซียมช่วยให้ความจำดีขึ้นนะคะ เพิ่มสารสื่อประสาทกาบาค่ะ ช่วยลดความเครียดความวิตกกังวล ทำให้หลับลึกขึ้นค่ะ หก โปรไบโอติกจุลินทรีย์ดีนะคะ เพราะว่าร่างกายอยากกินอะไรเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายขาดอะไรค่ะ ถ้าร่างกายมีจุลินทรีย์ดีหรือว่าโปรไบโอติกที่ดีนะคะ ร่างกายก็จะอยากกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ค่ะ แต่ถ้าร่างกายมีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะคะ ร่างกายก็จะอยากกินอาหารที่เป็น junk food โดยที่อาหาร junk food จะมีไขมันสูง น้ำตาลสูง ซึ่งเป็นอันตรายกับสมองค่ะ ดูแลสมองตั้งแต่วันนี้ค่ะ เพื่อที่จะป้องกันสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ในอนาคตนะคะ